3, 2, 1.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Natchayathorn sorn Math นะคะวันนี้เราก็มาเรียนกันเรื่องเอกลักษณ์ของตรีโกณมิตินะคะทุกคนไปลุยกันเลยนะโอเคค่ะก่อนอื่นมาดูนะลูกเอกลักษณ์ตรีโกณมิติสิ่งที่หนูจะต้องรู้คือสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้นะลูกนะก็คือสูตรแรกเลยที่เราจะเจอกันคือไซน์เซตานะคะสูตรพื้นฐานเลยนะคะไซน์เซตาก็คือ1ส่วนโคเซกเซตา โอเคไหมลูก1ส่วนโคเซกเซตาสูตรนี้สามารถสลับกันได้นะถ้าเป็นโคเซก เซตาก็เท่ากับ1ส่วนไซน์เซตาสลับกันได้นะลูกนะอย่างข้อนี้จะได้2สูตรเลยโอเคนะคะลูก อ่ะต่อไป ข้อที่2ก็คืออ่ะข้อนี้ต้องมีเงื่อนไขว่าโคเซกเราเนี่ยจะต้อง ไม่เท่ากับ0ด้วยนะคะทุกคนต่อไปข้อที่2ก็คือสูตรคอสเซตา คอสเซตาเท่ากับ1ส่วนเซกเซตานะคะหรือเซกเซตาจะเท่ากับ1ส่วนคอสเซตาก็ได้นะคะสูตรนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ต้องมีเงื่อนไขว่าเซกเราจะต้องตัวส่วนลูกคณิตศาสตร์ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0นะคะสูตรที่3ไปดูสูตรที่3นะคะ tan เซตาก็จะเท่ากับไซน์เซตาส่วนด้วยคอสเซตานะคะไซน์เซตาส่วนด้วยคอสเซตาหรือสูตร tan อีกสูตรหนึ่งที่หนูจะได้เจอคือเท่ากับ1ส่วนด้วย คอสเซตา ใช่ไหมจ๊ะ โอเคนะในกรณีนี้นะคะตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ถ้าใช้สูตรนี้นะคะคอสเรา คอสเซตาเราจะต้องไม่เท่ากับ0แต่ถ้าหนูใช้สูตรนี้นะคะคอสเซตาเราก็จะต้องไม่เท่ากับ0ด้วยนะคะคอนเซปต์เดิมค่ะคณิตศาสตร์ตัวส่วนห้ามเป็น0นะคะโอเคจากนั้นค่ะลูกไปดูสมการเอกลักษณ์ของ พีทาโกรัสก็คือพวกสมการกำลังสองต่างๆนะคะมาดูสูตรที่4เลยลูก ไซน์กำลังสองเซตาบวกด้วยคอสกำลังสองเซตาเท่ากับ1นะคะสูตรนี้สูตรเดียวนะลูกเนี่ยสูตรหากินของ สูตรเอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณเลยนะคะสูตรนี้นักเรียนสามารถแปลงได้กี่สูตรมาดูนะสูตรที่1นะสูตรที่1คือสูตรนี้นะลูกนะ อาจจะย้ายข้างลูกถ้าสมมติเขาถามหาไซน์ สูตรนี้นะคะลูกคุณหนึ่งขอมาตรงนี้ถ้าเขาถามหาไซน์กำลังสองเซตาหนูก็สามารถจะแยกเป็นเท่ากับ1ลบคอสกำลังสองเซตาได้ โอเคไหมหรือเขาถามหาคอสกำลังสองเซตานะคะหนูก็ย้ายไซน์ไปลบก็จะได้1ลบไซน์กำลังสองเซตาได้นะคะสูตรนี้สามารถ ประมาณนี้ได้ โอ้ เนี่ยโอเคประมาณนี้นะคะสามารถแปลงได้โอเคไหมลูกนะ อันนี้ก็คือครูหนึ่งให้สูตร4ไว้สูตรเดียวนะและสามารถแปลงเป็น1ลบไซน์กำลัง2เซตาเท่ากับ1ลบ cos กำลัง2เซตาได้หรือ cos กำลัง2เซตาเท่ากับ1ลบไซน์กำลัง2เซตาได้โอเคไป สูตรที่5ต่อกันเลยนะลบนิดนึง สูตรที่5นะคะที่หนูจะได้เจอก็คือ1บวก tan กำลัง2เซตานะคะก็จะเท่ากับ sec กำลัง2เซตา เจอสูตรนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ มาดูสูตรนี้นะ ครูเขียนไว้ให้เลยละกันมาตรงนี้ นะคะหรือหนูจะได้เป็น tan กำลังสองเซตาเท่ากับ sec กำลังสองเซตาลบ1ได้สูตรหนึ่งแล้วนะคะหรือจะได้ sec กำลังสองเซตาลบ tan กำลังสองเซตาเท่ากับ1ก็ได้นะสูตรนี้ข้อ5นะก็สามารถแปลงได้นักเรียนแก้สมการได้นะคะไม่เขียนละกันเพื่อที่จะให้มันเขียนก็เยอะโอ้จำเยอะดังนั้นเราจำสูตรเดียวได้แล้วเราเอาแก้เราจำสูตรที่5สูตรเดียวแล้วเดี๋ยวแก้สมการเอาโอเคไหมลูก ไปนะต่อไปคุณหนึ่งจะไปสูตรที่6นะคะ สูตรที่6ก็คือไปดูสูตรที่6นะคะ1บวก cot กำลัง2เซตานะคะก็จะเท่ากับ cosec กำลัง2เซตานะคะ1บวก cot กำลัง2เซตาเท่ากับ cosec กำลัง2เซตาสูตรที่6ก็เหมือนกันลูกแปลงนะก็จะได้ถ้าหนูต้องการ cot กำลัง2เซตาหนูก็จะได้เป็น cosec กำลัง2เซตาลบ1ได้อีกหนึ่งสูตรแล้วนะคะหรือหนูจะได้ cosec กำลังสองเซตาลบ cot กำลังสองเซตาเท่ากับ1ก็ได้ โอเคไหมคะลูกนี่ก็คือประมาณสูตรใช่ไหมจริงๆแล้วแค่สูตรแค่6สูตรที่ครูหนึ่งให้เนี่ยพอแปลงไปแปลงมาเป็น10สูตรเลยนะครูจริงค่ะแปลงไปประมาณนั้นจริงๆนะลูกนะโอเคไป ต่อไปเลยดีกว่าแล้วสูตรที่หนูจะได้เจออีกสูตรอีกประมาณนี้นะคะครูหนึ่งก็พยายามจะเอารวมมาให้นะคะที่ใช้บ่อยๆแต่ถ้า ไม่บ่อยแต่พอเราเจอปุ๊บนะอย่างเช่น สูตรมูล3เท่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวครูหนึ่งจะให้สูตรอีกทีตอนเจอโจทย์นะคะมาดูสูตรนี้นะลูกสูตรที่7ค่ะลูก ก็คือไซน์อันนี้2เซตามุม2เท่านะก็จะเท่ากับ2ไซน์เซตาคอสเซตานะคะสูตรนี้หนูก็จะแปลงได้นะหรือ หรืออาจจะใช้สูตร ถ้าหนูเจอไซน์2เซตาหนูอาจจะเป็น2 tan เซตาส่วนด้วย1บวก tan กำลัง2เซตาก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ ถ้าเจอไซน์2เซตานะมุม2เท่านะคะ ต่อไปข้อที่8นะลูกเจอมุม cos 2เซตานะคะ จะมีด้วยกัน3สูตรนะคะ ลูกก็จะกลายเป็น cos กำลัง2เซตาลบไซน์กำลัง2เซตานะคะ ก็จะเท่ากับ cos 2เซตาใช้สูตรนี้ก็ได้ ก็ต้องดูว่าเขาให้หนูพิสูจน์โจทย์ในลักษณะไหน จะต้องออกมาในลักษณะไหนนะคะ หนูจะใช้สูตรอะไรต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง หรือข้อสูตร cos 2เซตานะคะ จะเท่ากับ2 cos กำลัง2เซตาลบ1สูตรนี้ก็ใช้บ่อย แล้วสามารถแปลงได้ด้วยล่ะทุกคนมาดูนะ สูตรนี้อาจจะกลายเป็น cos กำลัง2เซตาเท่ากับย้ายไปลูก ย้าย1ไปเป็น1บวก cos 2เซตาส่วนด้วย2แปลงได้อีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือแก้สมการนั่นเอง ลบอยู่1ลบอยู่ใช่ไหมลูกก็ย้ายไปบวกกับ cos 2เซตานะคะ2คูณอยู่ก็เอาลงไปหาร ก็ย้ายข้างปกติเลยนะคะ แต่ไม่เขียนให้เยอะแยะเวอร์ไป เพราะว่าเด็กปวดหัว อ่ะ ไปดูสูตรที่2ที่3ของ cos 2เซตาก่อน สูตรที่3 cos 2เซตาหนูอาจจะใช้ นะคะ เท่ากับ1ลบ2ไซน์กำลัง2เซตาก็ได้นะลูก ใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ แล้วสูตรนี้ครูหนึ่งจะต้องมีอะไรมาให้หนูเล่นอีกแน่เลยใช่ค่ะลูกขา แปลงได้ค่ะลูก ถ้าหนูอยากได้ไซน์กำลัง2เซตา นะคะ หนูสามารถย้ายข้างไปได้ก็กลายเป็น1ลบ cos 2เซตาส่วนด้วย2ค่ะลูก ย้ายไป โอเคไหมคะ ย้ายข้างไปนะคะ แก้สมการก็จะได้อีกหนึ่งสูตร ก็จะได้เป็นไซน์กำลัง2เซตา เอ๊ะสูตรไซน์กำลัง2เซตาครูหนึ่งแปลงให้ได้หลายแบบแล้วนะจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้สูตรเอกลักษณ์ไซน์กำลัง2เซตาบวก cos กำลัง2เซตาเท่ากับ1สูตรเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้ใช่ไหมก็แปลงสูตรได้อีก และไซน์กำลัง2ตัวนี้ก็เป็นสูตรได้อีกนะคะ ก็เก็บเอาไว้ใช้ละกันนะเด็กๆ ไปดูสูตรที่9กันเลยดีกว่า สูตรที่ 9 เป็นสูตร tan นะคะลูกนะ tan 2เซตาก็จะเท่ากับ2 tan เซตาส่วนด้วย1ลบ tan กำลัง2เซตา ถ้าเป็นสูตร tan ข้างล่างจะเป็นลบนะคะ1ลบ tan กำลัง2เซตานะคะลูกต่อไปสูตร cot สูตรที่ 10 นะคะ cot 2เซตาก็จะเท่ากับ cot เซตาลบ1ส่วนด้วย2 cot เซตานะคะนี่คือสูตร cot เนาะ โอเคโอเค ไปดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าประมาณ10สูตรนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมีมุม3เท่า หรือครึ่งเท่า ยังไงและเดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้สูตรเฉพาะของข้อนั้นแล้วกันนะคะตอนนี้เราไปลุยแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะไปกัน ตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะพิสูจน์เอกลักษณ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้อ่ะพิสูจน์เอกลักษณ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ข้อที่1โจทย์บอกว่าให้ไซน์กำลัง2เซตาส่วนด้วยคอสเซตาบวกด้วยคอสเซตาเท่ากับเซกกำลังเท่ากับเซกเซตานะคะมาวิธีทำนักเรียนว้าววิธีทำนะลูกในการทำโจทย์ลักษณะแบบนี้นักเรียนจะต้องพิสูจน์ฝั่ง ซ้ายมือเราฝั่งซ้ายมือเรานะจ๊ะฝั่งนี้นะลูกนะให้มันเท่ากับฝั่งนี้ให้ได้ฝั่งเนี้ยไม่ต้องเอามา แต่เราจะต้องหาให้มันเท่ากับฝั่งนี้ให้ได้ เวลาเราพูฟนะคะลูกอ่ะ ดังนั้นเราไปก๊อปปี้โจทย์ซ้ายมือเลยนะ โอเคค่ะลูกอ่ะก๊อปวางก่อนนะนี่สูตรนี้นะคะเราจะพิสูจน์ให้มันเท่ากับขวามือเปลี่ยนสีพิสูจน์นิดนึงซิเราจะพรูฟแล้วนะจ๊ะ โอเคเท่ากับ นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แล้วเราจะทำยังไงนักเรียนดูนะโจทย์ข้อนี้ ไซน์กำลังสองเซตาส่วนด้วยคอสเซตาบวกคอสเซตา มองภาพเป็นการบวกเศษส่วนใช่ไหมลูกการบวกเศษส่วนใช่ไหมตัวหน้าเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะตัวหลังส่วนด้วย1ดังนั้นการบวกเศษส่วนหนูจะต้องหาคอรนอ นะคะดังนั้นคอรนอของข้อนี้ก็คือคอสหนูก็เลยเอาคอสคูณทั้งเศษและส่วนของพจน์หลัง โอเคนะคะ โอเคไปนะก็จะกลายเป็นไซน์กำลังสองเซตาส่วนด้วย ตรงนี้เหมือนเดิมคอสกำลังคอสเซตา บวกด้วยตัวนี้ก็คือเอาคอส เซตาอ่ะคูณหนึ่งหาคอรนอให้ดูแบบ ละเอียดมากอันนี้ก็คือคูณด้วยคอสเซตา ส่วนด้วยคอสเซตา ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ก็คือ อันนี้มันส่วนหนึ่งอยู่ใช่ไหมลูก เราก็จะต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน ก็คือเอา cos คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ หนูจะได้อะไรจ๊ะ หนูจะได้ไซน์กำลังสองเซตาบวกกับ cos คูณ cos ได้ cos กำลังสองเซตา โอเคนะ ส่วนด้วยตัวส่วนเหมือนกันแล้วนี่ใช่ไหม เพื่อเราทำเพื่อให้ตัวส่วนเหมือนกันใช่ไหมคะ เราก็โอเค ก็ใส่ cos เซตาได้เลย พอหนูได้บรรทัดนี้แล้ว แต่เอ๊ะไซน์กำลังสองเซตา บวก cos กำลังสองเซตาเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้คือสูตรเอกลักษณ์เขาใช่ไหม มีค่าเท่ากับ1นะคะ เราก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย cos เซตา นะคะ อ้าว1ส่วน cos เซตาก็คือ sec เซตานั่นเอง จบแล้วค่ะลูก พิสูจน์เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราพิสูจน์ฝั่งซ้ายมือให้เท่ากับฝั่งขวามือเรียบร้อยแล้ว ข้อ1ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ